วันนี้ ไอ้ตู่อยู่ไม่ได้แล้วออกมาแม่
ครับ
เมื่อวานผมยังไปดูเขาเลยครับ ก็
<laughs> อยู่ใกล้บ้าน
มวลชนเยอะครับ
ครับ
แต่ผมไปดูเพื่อจะให้เห็นว่าวันนี้ ความปลองดองไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ตามที่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่วิเคราะห์กัน พวกท่านเก่งอย่างนี้ครับจะเห็นพลเอกธรรมรัตน์นะครับ ธรรมรัตน์อิสลามกูลโดนเข้าไปแล้วสามปีสี่เดือน
ครับ
แหมท่านนี้นะครับเสียงคุ้นเมื่อตอนผมออกต่อสู้ ท่านก็อ่านกฎหมาย ให้สื่อมวลชนฟัง ท่านหาว่าผมเนี่ย ไม่ เคารพผู้บังคับบัญชาไปวิจารณ์พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ขอโทษไอ้บ้า
อ๋อ <laughs> ครับ
ผมวิจารณ์ในสภาผมเป็นสนช จะบ้าหรือเปล่า แล้วเอามาอ่านผมยังจำเสียงได้เลยครับ มันผู้ใดกล่าวร้ายผู้บังคับบัญชา ต้องเจอจำคุกสามปี และโบยอีกยี่สิบสี่ที เอ๊ะทำไมมีโทษโบยด้วยอ่ะหันไปถามฝ่ายเสไปอ่านกฎหมายอาญาทหารก่อนปี
อืม
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ มีโบยด้วยขอโทษนะครับกฎหมายยังไม่ได้เลิกแต่ใช้บังคับไม่ได้นะครับ ท่านไพศาลทราบดีทำไมใช้บังคับไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะกฎหมายมันหมดสภาพไปโดยตัวเอง การโบยเนี่ยเขาไม่มีแล้วเมื่อการโบยไม่มีกฎหมายก็หมดสภาพเห็นไหมครับ เผลอไปอ่านกฎหมายโดนก็ไปสามปีสี่เดือน
ครับ
ก็เหลืออีกสองศาลนะครับและที่น่ากลัวก็คือว่า ศาลพิพากษา ในคดีกรณีจ้างพรรคเล็กลง ท่านเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยโอ้ยไม่อยากนึกภาพเลยครับว่าจะเป็นอย่างไร ว่าจะเป็นอย่างไรก็จะโดนอีกกี่กระทอกเพิ่งพ้นบ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ดมาเอาละสิเจอคดีนี้เข้าไปอีก วันนี้ เละตุ้มเป๊ะแน่นอนครับ ในขณะที่ข้าราชการประจำก็เอากับเขาด้วย นายยันยงพวงห้อย
ครับ
จำได้ไหมครับนายยันยงพวงห้อยนี้ออกมาบอกเลยว่าข้าวของไม่แพงจริงไม่ได้เป็นตามที่บอก วันนี้ออกมาแล้วลงหน้าหนึ่งกรุงเทพธุรกิจเลยนายยันยงพวงเน่าบอกว่า สินค้าแพงขึ้นแล้วออกมาแจ้งว่าอะไรแพงอย่างไรบ้างโอ้โห ท่านดูสิครับ ว่านายยันยงพวงห้อยเนี่ย มันต้องไปกินแปะกล้วยแล้วนะครับไอ้นี่เป็นโรคความจำเสื่อมหรือเปล่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ยังบอกอยู่เลยว่าไม่จริง พอมาวันนี้ เอ้าบอกแล้วว่าของแพงจริง โอ้โห บรรลัยแล้วไหมครับแล้วยังออกมาพูดอีกนะครับ ว่า เศรษฐกิจในการส่งออกนะ ไม่ได้ผล ตามเป้า เพราะว่า เศรษฐกิจยุโรปตกต่ำอ้าว แล้วไหนอาทิตย์ที่แล้วออกมาบอกล่ะ ว่ามันดีนักดีหนาไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ วันนี้ ทั้งข้าราชการ ทั้งนักการเมือง ไปไม่ได้ โกหกหลอกลวงปิ้นปล้อนแล้วพี่น้องประชาชนเขาจะพึ่งใครนะครับ ผมก็ขอตอบให้วันนี้พี่น้องประชาชนเขาก็หันมาพึ่ง ตัวเขาเองไงล่ะครับ ถึงได้ ออกสู่ถนนกัน ยังไม่ทันไรเลย ท่านได้เลิกจำชื่อนี้ได้ไหม
ครับ
นายชาญวิทย์ นายวรนุชโอ้ยขอโทษนายวรเจตน์
ครับ
ออกมาบอกแล้วนำทีมแล้วยื่นแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไหนอะ ไหนอะ ไหนรัฐบาลบอกว่าจะไม่เกี่ยวข้องไง เห็นไหมครับยังไม่ทันไรเลย มันเล่นเป็นระบบ เล่นกันเต็มที่จะทำให้ได้จะเป็นไปตามนั้นเอากันให้ได้ และพี่น้องจำไว้นะครับคนที่ออกมาสนับสนุน เรื่องพรบปรองดองนี้ ไอ้เตี้ยสุวรรณครับ ออกมาบอกเลย น้องชายมันครับไอ้อัมพฤกษ์ครับชุมพลศิลปะอาชา บอกเลยสนับสนุนร่างของความตังที่ ผมยังจำได้ เมื่อตอนรสช ตอนนั้นผมรับราชการอยู่บกทหารสูงสุด
ครับ
คณะ ที่เขาเรียกว่า ปฏิวัติแต่เขาเรียกตอนนั้นเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ มีพลเอกสุจินดาเป็นหัวหน้าเขาเรียกนักการเมืองมาพบ โอ้โห ผมครับคลายครับคราวว่าไอ้ตัวเตี้ยๆสั้นๆมันนุ่งกางเกงขาสั้นไม่ได้นุ่ง underwear มาเลยครับ
<laughs> กลัวโดนอายัดทรัพย์
โอ้โหกลัวโดนอายัดครับและในวันนั้น
<laughs> ครับ
ก็ได้รับความช่วยเหลือจาก นายทหารบางคนทำให้รอดมาได้ทุกวันนี้นะครับเห็นไหมครับว่าพวกนี้เนี่ย พอถึงเวลาแล้วออกมากันเร่งรับเลย หลายๆคนที่ออกมาอย่างนี้พี่น้องประชาชน ต้องจำไว้นะครับ ต้องจำไว้ว่า วันนี้พวกท่าน มาทำอย่างนี้ บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายอย่างนี้แทนที่จะไปข้างหน้าและระหว่างที่การเมืองทำไป พวกท่านก็บริหารประเทศกันอย่างเมามันใช้งบประมาณ อย่าง ไม่สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ นะครับอนุมัติกันไปทำกันไปจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็ วันนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่บอกพี่น้องประชาชน อย่ากระพริบตานะครับ เตรียมไว้เตรียมร่างกายไว้ให้พร้อมนะครับเราจะต้องออกมาช่วยปกป้องรักษาประเทศไทย ยิ่งฟังคำของนางยิ่งลักษณ์ ที่พูด ในการประชุม World Economic Forum นะครับ บอกว่าเศรษฐกิจไทยแข็งแกร่ง การเมืองมีเสถียรภาพจะเดินหน้าปรองดองต่อไป ต้องบอกว่า ใช้ได้เลยครับท่านควรจะไปเป็นแอร์แต่แอร์สายการบินแอร์ตอหลีนะครับ เศรษฐกิจไทยแข็งแกร่งก็นี่ไงไอ้พวงห้อยเขาออกมาบอกใครออกมาบอกการเมืองมีเสถียรภาพเขาถามว่าเสถียรภาพแม่มึงเหรอแล้วก็เดินหน้าปรองดองเพราะฉะนั้นไม่เลิกครับท่านเตรียมตัวเลยเรามีความจำเป็นที่จะต้องออกมารักษาชาติรักษาแผ่นดินวันนี้ขออนุญาต
ครับ
เอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตไปซดน้ำก้านตองเพื่อเสริมสร้างพลังออกไปสนับสนุน
ครับ ครับ ครับ
ท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์ต่อไปสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ผมอยากจะเพิ่มเติมเสริมท่านพลเอกบรรณวิทย์เกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
การที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ได้วินิจฉัยให้รับเรื่องสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ และที่มีมีเอาคำคัดค้าน ของตุลาการเสียงข้างน้อยคือคุณชัดชลวร
ครับ
ผู้ซึ่งมีเลขานุการและเคยต้องหาว่า เอาความลับของศาลมาเปิดเผยนะครับ
ครับ
เนี่ยคู่คู่นี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับและหลังจากนั้นผมก็จับตาดูมันก็มีอาการประหลาดประหลาดเกิดขึ้น วันนี้คุณชัดกลายเป็นหนึ่งใน ในแปดเสียง
ครับ
ในแปดเสียง ที่ออกความเห็นคัดค้านเป็นเสียงข้างน้อยนะครับ ในขณะที่เจ็ดเสียงนั้นแหละเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจรับ คำร้องทั้งห้าคำร้อง
ครับ
ที่ขอให้ศาลวินิจฉัยว่ามีการกระทำ อันเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
แต่คุณชัดเห็นว่า นะคุณชัดเห็นว่า ศาลไม่มีอำนาจรับ เพราะว่าการจะร้องขอ ให้พิจารณาว่ามีการกระทำใดอันเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญหรือไม่คุณชัดเห็นว่ามีแต่อัยการสูงสุดเท่านั้น แล้วก็เลยทำให้เป็นเชื้อไฟให้พี่น้องเสื้อแดงที่ ไม่เข้าใจกฎหมาย
ครับ
หรือหลงตามไปด้วยนี่นะครับ
เอามาเป็นเหตุ
ก็เอามาเป็นเหตุขยายผลว่าจะต้องถอดถอนตุลาการรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ย ผมก็อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจโดยท่วนทั่วกันว่า อันแรกเนี่ยต้องเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจมีขอบอำนาจแค่ไหนก่อนในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งรัฐธรรมนูญก็บัญญัติชัดเจนว่า ในกรณีที่มีการกระทำที่จะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือการกระทำอันเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย ฉบับพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณา เพราะใครจะไปฟ้องร้องต่อศาลอื่นอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละถ้าในกรณีมีการกล่าวหามีการเลิกล้มอะไรนี่นะครับในส่วนที่ไม่เกี่ยวคดีอาญานะต้องมาที่ศาลรัฐธรรมนูญ เพราะศาลรัฐธรรมนูญจึงเป็นศาลที่มีเขตอำนาจ ภาษากฎหมายเรียกว่าศาลที่มีเขตอำนาจหรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยว่า กรณีใด เป็นการกระทำที่ จะเลิกล้มหรือล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่การกระทำใดเป็นการกระทำที่จะเลิกล้มหรือล้มล้าง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือไม่ ซึ่งอันนี้รัฐธรรมนูญบัญญัติให้เป็นหน้าที่ทุกคนนะทั้งกองทัพทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายประจำและประชาชนเนี่ยมีหน้าที่ต้องปกปักรักษารัฐธรรมนูญนี้
ครับ
และต้องทำตามรัฐธรรมนูญนี้
ครับ
เฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยตั้งแต่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี มาถึงสสสวต้องปฏิญาณตนทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นเป็นอำนาจศาลรัฐธรรมนูญใครว่าไม่ใช่อำนาจศาลนี่ผิดแน่นอน
ครับ
ทีนี้คงเหลือว่าใครบ้างที่ร้องได้ กฎหมายก็มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนั่นแหละ ว่าในกรณีที่มีผู้ใดก็ตามที่พบเห็นเรื่องอย่างเหล่านี้นะครับก็สามารถไปร้องได้ทั่วไปแหละนะครับ
คือถ้าทราบการกระทำเขาร้องได้เลย
หนึ่ง ถ้าทราบการกระทำเนี่ยก็ไปร้องที่อัยการก็ได้
ครับ
ถ้าไปร้องที่อัยการสูงสุด ก็มีปัญหาค้างอยู่ว่าอัยการสูงสุดจะไปร้องที่ไหนล่ะ
ครับ
เพราะอัยการสูงสุดเป็นแค่ผู้รวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
กฎหมายก็เลยเขียนว่าในกรณีที่ไปร้องต่ออัยการสูงสุดนั่นแหละ ก็ให้อัยการสูงสุดมาร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
ครับ
ไม่ต้องไปที่อื่นเพราะเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ในกรณีที่ร้องที่อื่นนี่นะครับก็สามารถส่งมาศาลรัฐธรรมนูญได้ทั้งนั้น
ครับ
เพราะเป็นศาลที่มีเขตอำนาจหรือมีอำนาจโดยตรง เพราะฉะนั้นการที่กฎหมายเขียนให้ ให้แนวทางหรือให้เป็นวิธีปฏิบัตินะครับซึ่งภาษากฎหมายเรียกว่าเป็นวิธีสบัญญัติอยู่ด้วยเนี่ย
ครับสบัญญัติ
ในส่วนของอัยการนั้นก็คือว่าให้ไปฟ้องที่ศาลไหนเนี่ยให้ไปร้องที่ศาลไหนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการตัดสิทธิ์
ครับ
คนอื่นหรือหน่วยงานอื่นที่จะมาร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับ หมายความอัยการเนี่ยเป็นหน่วยหนึ่งที่สามารถมาร้องเรื่องนี้ได้ก็ไม่ได้หมายความหน่วยอื่นไม่มีอำนาจหรือผู้อื่นไม่มีอำนาจ
ครับ
เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญจึงวินิจฉัยว่าการที่มีคำร้องทั้งหลายห้าคำร้องเนี่ยเข้ามาถึงศาลรัฐธรรมนูญมีข้อกล่าวหาตามคำร้องนั้นชัดเจนว่า มีการกระทำที่จะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีการกระทำที่จะล้มล้างล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงอยู่ในเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะรับไว้พิจารณาได้
ครับ
นี่เพราะศาลจึงมีคำสั่งให้รับไว้พิจารณา
ครับ
ทีนี้พอผลจากการรับพิจารณาแล้วเนี่ย ก็ต้องหยุด การกระทำที่ถูกกล่าวหานั้น
ครับ
มิฉะนั้นจะมีความหมายอะไรยื่นคำร้องศาลก็ยื่นคำร้องไปถ่วงคดีกันไปกี่ปีกี่ชาติอันนี้ก็ปล่อยให้โล่ล้มรัฐธรรมนูญไปได้ มันศาลจึงมีคำสั่งไปให้เลขานุการศาลแจ้งไปยังเลขาธิการรัฐสภาว่า
ครับ
ให้ระงับการลงมติในวาระที่สามไว้
ครับ
ซึ่งนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการในขั้นตอนกฎหมาย ยังมีพวกสื่อสามานนะครับแย่ว่ารัฐสภาไม่จำเป็นต้องฟังศาลก็ลองดูสิ แต่นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เป็นประธานรัฐสภาเนี่ยไม่กล้าฝืนครับไม่กล้าฝืนรีบสั่งเลื่อนเลย
ครับ ครับ
ลองดูสิครับ ว่าไปลองดูสิลองฝ่าฝืนดูสิแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้เพื่อให้พี่น้องเข้าใจว่า เมื่อศาลรับคำร้องอันนี้ไว้แล้วเนี่ยกระบวนการจะเป็นอย่างไร ศาลก็นัดไต่สวนในวันที่ห้าถึงหกกรกฎาคม
ครับ
และกระบวนการที่จะถึงวันไต่สวนเนี่ยศาลก็ต้องให้โอกาส แก่คู่กรณีที่ถูกกล่าวหา ศาลก็มีนังมีคำสั่งให้ส่งสำเนาคำร้องทั้งหลายเนี่ย และสั่งให้ผู้ที่ถูกกล่าวหายื่นคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ภายใน สิบห้าวัน
ถ้าภาษาชาวบ้านที่เข้าใจง่ายๆก็บอกให้ยื่นคำให้การเนี่ย
ครับ
ต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในสิบห้าวันก็คือไอ้กระบวนพวกทั้งหลายเนี่ย ที่มายื่นแก้รัฐธรรมนูญที่ว่านี่แหละครับ
ครับ
ก็มีทั้งรัฐบาลสสมีทั้งรัฐบาลมีทั้งสสรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาล
พรรคร่วม ครับ
รวมทั้งพรรคอะไรอ่ะ ที่เมื่อกี้คนตัวเตี้ยมานั่งอยู่ด้วยนี่นะครับไอ้พรรคนี้เพิ่งถูกยุบพรรคไปยังไม่ทันพ้นโทษนะนี่มาอีกแล้ว
ชาติไทยพัฒนา ครับ มาอีกแล้วครับ
ทีนี้ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องแจ้งให้โอกาสเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าไปหลงเชื่อใครว่าศาลนั้นนั่งฟังความแต่ข้างเดียว
ครับ
ศาลให้โอกาสผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างทัดเทียมกันในการที่จะมาต่อสู้คดีกันซึ่งวันก่อนเมื่อวันอาทิตย์
ครับ
เมื่อวันอังคารนี่ครับวันพุธวันศุกร์สิผมได้เรียนอาจารย์